ม่สุงค่ะแม่สุงปีปีน้องๆองอยก้เอซีผู้ปันแห้งข้าใส่หมอหอมกุ l กอกุ g ก้กูติกูตังตั้งตังเสียงะาเมื่อได้เป็นวันที่เร้าสองหินทันที่มาปียสองเห็นเ้าเอน,อนใไดอนได้เดอออนปีป,ปีน้องๆเข้า่ะมาถ่อมด้วยลองหลีฟ้างเกี่ยวกับเลยลอง กินหมูว่าจังหนังในค่ะก็เปิ้นั้นและเข้าคาเิลเลหันวาดละลายก้อนละลายกน้นไล่ใจกินหมูผูปันแห้งข้าใส่มะหอมมิไผ่ไล,ลายไล่ใจกินหมูพองพาเลที่ไล่ใจกินหมูก็ปั่นม่านหนึ่งค่ะนะพาเลที่ว่าเข้าอ่ากินหมูในก็ปันมศานยุนกอร์ลค่ะข้าใส่หมะหอมเดอออนพนณอัค่ากว่าถ่อมด้วยล้องในค่ะเน่ก็เป็นผู้ใจก้นนึ่องกินหมูเหวีย่ยวและไลู่กเซงกว่าว่าจังหนังในค่ะ เปิงเป็นอันไหนเป็นลองเตที่เกิดขึ้นตีเมืองไทยเนะะี่ยค่ะเป็นเมื่อซื่นก็นเนาะว,วันที่เศร้าเหลือนทนที่หาเปียสองเหงเศร้าเอ็ดข้าวยำวาวันหนึ่งโมงขึงนั่นอยู่ดีเจ้านาดีภูมิปุนพรเขาไล่ขับแจ้งดีก้วนวานวา่ามีก้นวานก็เนื่องกินหมูกินหม,มูลีบเหี่ยก็เลยลูกตายกว่าเนะคะ่ค่ะวนะก้นดีอันเลยลูกตายกว่านั่นจื้อมั่นใจห้องวา่าดำดงศัก ตาคาอายุเลย44ปีแนวมั่นใจในเป็นก้นใจตีอันอ่าไปมีลูกอ่ามีเมยนะค่ะอ่ามีลูกอ่ามีเม่เนวอยู่จอมกันตั้งแม่ในว่านะแม่มั่นใจก็ซําเป็นก้นเปลี่ยนตีอันเลยนอนไว้อยู่เนื้อกู่ในน้ะเนาะแต่เลยว่าเปิ้นทอจะเหินนอนเนื้อกู่ไว้อยู่ปองว่าก็อ่ากว่าตั้งไายๆให้หน่ะเนาะข้าสองก็มีลูกก็อยู่จ้อมกันในอ่ ปามันใจค่ะหนอนลาดเลยว่าใจดำดงสักในแลกว่าซื้อเนื้อหมูเนื้อหมูเนี่ยนะเนื้อหมูเหียวก็มาเฮ็ดเป็นเนื้อสะเนื้อสะอันลิ้มันแเฮ็ดห,หน้าเนาะก็เฮ็ดก็ซือเนื้อลิมาเียวก็มาากิน มันใจในเนี่ยเลใจกินเนื้อลิบนะในว่าเนื้อลิบหวานเนื้อลาบลาบลูรูใช่เนี่ยเหมือนจังมังก็ก็เอาเนอรลิบจใชเนี่ยมาลูเฮกินให้เนี่ยน่ะเนาะมันเกือกนะเนี่ยค่ะก็ซื้อมาเหรวก็เฮ็ดกินข้าวสองก้อนเมโลกินจ้อมกันเนี่ยเอาเผื่อว่ากินย่อในถึงมันใจเนี่ยค่ะมีฝังหางมันจังโคปั่นโขเมาจช่เนี่ยเป็นจังไหนมาย่อก็หักหักหักได้หักวาเนั่นน่ะเป็นจังไหนอยู่หนึ่งวันแหละหนึ่งคืนเนี่ยเอา มันเล็กกว่าฮาร์ม่ค่ะวานะเป็นที่เหน่ก็อยู่ไว้ตีเฮิร์นให้หน่น,นะมันด้านเล็กกว่าฮามอเฮียก็เพื่อถึงมาเข้าย่ำกลางคำฮา์โม่งไปฮาสบมินิทค่ะมันใจไหน่ก็ไล่ลูกเซียงกว่าตีเฮิรมันใจนั่นยาวเหนะ่เมื่อเดแต่มันแน่ในอันเป็นปลาค่ะนอะก่อโฮูนนนะเนาะว่าเ้มันใจใน่ลูเซียงกว่าย้อนเปิดสังย้อนเปิดหังเลยมันลูเซียงกว่าลานในหในใน,นะในเนาะ ยาวแลเจ้านาดีเขาหนอพู่มมีปุนพรนเขาในก็เอาเนื้อหมูลิบเนี่ยค่ะกว่ากดทัดน่นั่นนะเผื่อว่ากอกดทัดเยี่ยในก็คบโทว่าโอ้ทินเนอในมันมีเจอแมงมันมีจื้อมาหน่ะนะก็ไหนว่าใส่หมาคอมเดี่ยวนลาร้านะจื้อเจอแมงไวรัสมันมีเจอแมงไวรัสเฮ้ยจังนั้นในเขาก็นั้นและอันมั่นใจตายกว่าในเป็นย่อนเปรีว่ากินเนื้อหมูลิบว่าจังไหนค่ะใจดำรงศักดิ์ในมั่นใจเหตุการณ์มันใจเหตุการณ์ในวะนะเมื่อมันไปตายในมันเหตุการณ์ต่่อตางหมู ใส่กาเหี่ยวก็ส่งตีคงยาหมูเนี่ยว่ะอ่าคงยาหมูเฮ็ดหมูนั่นน่ะมันใจเนี่ยก็เจอกินเนื้อลิบหน่อยนะเพราะว่ามันก่อเฮ็ดการต่อต่างหมูเนี่ยกว่าส่งตีคงเป็นยาหมูเวียเจ้าในย่อเนี่ยมันก็เดือดซึมหมูลิบเจ้าในมากินแค่ว่ากูปอกกูปอกลูกกวนนะคะมันใจเนี่ยเป็นก้นเีือดเจอกินหมูลิบหนาเนี่ยว่ะ อยู่ที่ผู้ใหญ่วานค่ะณผู้ใหญ่วานในกอลาดว่ามือเหลียวในเป็นพ้องตั้งเป็นโควิดสิบเก้าแพร่ล่ามสีฝ่ายหนึ่งกอฟิลฟาราศีแน่มันไม่แห้งหนะ้าเนี่ยค่ะตั้งเป็นเขาห้องว่าโรคโควิดในค่ะเนก็ปเป็นก้ามใต้หัวเดีว่าตั้งเป็นโูลับเนี่ยก็อยู่นะนยนเนาะโควิดเออตั้งเป็นโควิอดอ่าในก็แพร่ล่ามไว้อยู่เนี่ยค่ะเนาะมันตั้งเป็นโควิดโูลับในมันแพร่ล่ามพองเข้าไมา่เนี่ยค่ะว่า อยู่ดีอันเป็นปอล้งผู้ใหญ่ก้นลงตีในวันก้อนเลยปืนเผาเสียงจ้อมสายลมเหมือนจังว่าปืนเผาในหมู่ในวันในคณะให้ก้นวันอยู่กู้มือกูวันไหนเอาห้ก้นวันไหนเงงแวอย่าไปกินเนินรีบเนี่ยนน้อเินรีบอําว่าจะเป็นเนินรีบอีหางก็เย่าลาบก็เย่าลูก็เย่าเนิร์ดโมก็เย่าอีสังก็เย่าตีมันเป็นอันรีบในอย่าไปกินไนค่ะว่าสังว่าก้นวันก็เลยตีกินเนิร์หมูรีบกินเนิรรีบอ่ำใจยอนน้อมว่าไหมสังว่าก้นวันก็เลยตีกินเนิ โม่เนี่ยจึงให้กินอันสุกๆุกมันกวยว่าจังหนังไหนเนี่ยค่ะอ๋ะออ๋อค่ะอยู่ที่ภูมิปนุนพรอนา่ะดอกผู้ใหญ่ก้นหลงในเปื้นตีกรลานในเทียงว่าย้อนเปอรัวกินเนื้อหมูลีบเสียวและมีก้นเลยลู่เสียงตายกว่าแนสามก้อยเนี่ยค่ะอ๋อสามก้อยเนี่ยค่ะหลือนั่นกล้วยมึงกะ ันก้นเป็นวหยเขาแห้งมื่อเหลวในมีสองกอค่ะอันนอนยอดยาโตว่าอยู่เทียงตีห้องอยากกมีเกาเกาะว่าจังหนังนในนีค่ะอ,อ๋ออยู่ที่ภูมิปุนพร่อนเขาเนก็เด็กกับสืบกับสารตั้งฝ่ายด้วยหลอมซัดในจะในกนะองโครงการฝ่ายไป้ายอยู่ลีเจ้ในเหาเก็ปันตั้งหกก้นวานก้นเมืองเนาะเปิดตัดใเนเฮกังตั้งเป็น เจอหลกเจอแมงอันไหนกว่าว่าจังหนังไหนเนี่ยค่ะกํานั้นะลรเมื่อพ้องย่ามอะไือย่ารก็ตึกโซนก้นหวานก้นเมืองวัดอย่าไปกินเนอลิบกูเมี้ยวเมียว,วย่าวว่าไหน่ะอ้อข้อมูลอันไหนเขาเลยป็งอิงเอามาดีห้องการข่าวไทยรัฐออกวหวยในค่ะอ๋อค่ะปีปปน่นงนอนเฮาค่ะถอมอันไหนแย่เป็นไว้ซึ่งหือค่นนะก็ย้อนให สืบเป็นแพ่แช่กว่าก้อนลีขันดอํานั้นก็หมอก่อกดอก,กันก้็ลายค่ะมันเป็นตั้งหัตั้งหันแล้ก็เป็นเพ่เดียวจำโตเข้าค้าแต่แต่ค่ะนะกํามาเขาใส่หมอหอมกเดเตลัดมือตีปีน,น้องตีแม่์เจ๊ไหนก็เหมือนกันนะคะก็เปิดสั่งในมันจังมังกอขันดอกได้กอดได้เซข้าใส่หมอมันในี่ยจ๊ไหนก็เลยใจกินมันจังหวันเดอร์โซมจ๊ไหนอันเดอร์รบไม่เนี่นย,น,ยน,นะเนาะมันจะเ,เป็นเนอร์รีบห้าสังห้าเน,นี่ อันนี้ก็ข้อฟังไว้ก่อนนั่นนะ่ะเนาะมื่อเรยวได้ก็มันเป็นพ้องตีตั้งมันเป็นข้าวไม้แห้งไหนทห่ในหนฝ่ายนึงก็ถ้าเป็นโควิดก็สําตึกแพยอยู่นะคะพอเป็นไรได้ก็เข้าค้างเงืองแวรลองกินลิบในไว้ในรีเลอเซเปินว่าจังหนังไหนค่ะ ออกค่ะเนาะปีพี่น้องเขาค่ะผู้ถมไรยการข้าวใส่มะหอมอําว่าพี่นอ้องค่ะทีอยู่ดิไนไหลขนมเมืองใต้เมืองไทยเมืองคมตุมดอกวันนอกเมืองตีไหลก็เย่วค่ะเปาเป็นไรเนี่ยเจ้กอวงวงัวงแน่ๆ,ๆให้เงื่งแวะลองตั้งกินริบในค่ะนะเปราะว่าเข้ามาต้วนเนินลรีบแน่อําว่าข้าวไหลโกย่อค่ะนาะมันก็ตื้นจังเป็นเพคค่ะย้อนเป่าเพราะว่าเข้าครกินกว่าในเป็นแกว่าค่ะลูกเนาะเพราะว่ากินเนินลรบเน้อห่างเนี่ มันติมีตึกมีหางจู้ในหน,หนานๆนะอ๋อค่ะก่อนนั้น,นฟังแต่แเนี่ยคะ่ะดอกมะเรืวซ้ำเป็นเข้าคิวในเฮตตั้งเป็นคูหมอดครูรับก็ซ้ำแพรเเดินไว้อยู่เฮตนี่ค่ะก่อนนั้นแหละแค่นออฟังกันนำนำเสรกําหมอกลาดต่อๆกันสืบลาดต่อๆกันแต่ค่ะดอกกระเว่าข้าขาละลายก็ก็ไรใ,ใจกินหมูกันจ่องแมนค่ะ มันตีมีหมังกอติ่มกินหมูขนาดนอแต่กำน้าได้กินจอมยันค่ะภรรยกินหมูปันมันเดิค่ะนะภรรยาตีมกินปันม้าซูลด้วยใลค่ะเนาะอ๋อค่ะได้ก็ไม่ใจถึงพี่น้องเฮาค่ะเสอเอามาฝากถึงได้กอได้สิเฮาค่ะค่ะเนาะให้ป้อไหลคู่ให้ป้อไหลจังฟังกันไลยค่ะเอาอันตีนเนื้อลิฟตเนี่ยมันอยู่ตีนไหลเนี่ยเดิก็เนื้อเนื้อซาค่ะเนาะเนื้อซาลิฟเนี่ยเนื้อหมูซาเนื้อพานซาภรรยาย่างกินเนื้อพานซาของ เนื้อซาเนี่ยมันก็หวานแต่ส่นวนตัข้าวใส่หมูหอมก็ยำได้กินแล้วนะเมื่อก้อนเล็กเนี่ยพอตั้งแม่เฮ็ดเล้งอ่ะเนื้อหมูซาเนี่ยกล้วยกวะว่าเมื่อก่อนเที่ยวข้าก็เล้งเน้นเนื้อหมูในแต่ไมีอิดเลียวก็เหลือนั่นได้ก็เป็นผักละลายเนี่ยเนาะแต่ไมีผักลลายเจอลายเปิงดีเปิ่งเอามาใส่ล่อเนี่ยเนื้อซาเมืองเฮาเนี่ยนะเนาะอ๋อเพลพี่น้องข้าก็จะยำกินกันอยู่เยอะเปิ้งใส่ทางนละลายหมูข้าวใส่หมูหอมต้องอ่ะ ป่ยปีน้องข้าค่ะปีปีปลาปลาปูปูหน้าอ้าค่ะททอมเห็นเหมือนจัเว่าไข่ไข่เนยกันในก้อนไลค่ะนะว่าเออเนื้อซาเม,มืองเขาในเปิ้ลใส่อีฮางพองในขนมะในก็เป็นตั้งหูอันนึงน่ะเนาะมันมีเจนอะแกมันเป็นไวไม่ไวหฮางเนี่ยซื้อวันมียอะ,ะนี่ะข้าต้องป้นมาหืงหนาวนะั่นะนะ่นะเนาะค่ะพักในนำนำ,นำเห็นเดินได้ก็แต่มีอเลียวก็กินกว่าเออมันก็ออก,กินหวานนะ่เส้นในคณนะ ใกล้กันเมื่อเลียวได้กอยิงเดินเงาะหลายวันเมืองกอ่อนหลกลายขนาดหลายเจิดลายปึง้งบ่เป็นเนื้อรีบได้กอเข่าขาขัดใจเงืงหลายกอหลีนั่นๆเนาะก็ขัดนางเฮออดลอดเพน,นั่นได้ค่ะเอายินชมพี่น้องค่ะกุกก้าค่ะที่รับทอนพันเอ็นปันแห้งเนาะย้อนให้พี่น้องค่ะอยู่เลกินหวานและลอดเพกันกุกก้าเซกําค่ะอ้อไม่สนทรงคา